สวัสดีนักเรียน ทุกๆคนนะครับ วันนี้มาพบกับครูพงษ์พัฒน์อีกแล้วนะครับ ครูพงษ์พัฒน์จะมาสอนวิชาสังคมนะครับ ชั้นประถมศึกษาปีที่หนึ่งนะครับ พร้อมกันหรือยังถ้าพร้อมแล้วเราไปเรียนกันเลยครับ วันนี้เราจะมาเรียนเรื่อง หลักธรรมทางของทางพระพุทธศาสนานะครับ เบญจศีลนะครับเบญจศีลคือข้อที่ควรละเว้นห้าประการนะครับประการที่หนึ่งคือเว้นจากการฆ่าสัตว์นะครับ คือเว้นจากการฆ่าสัตว์คือการการกระทำเนี่ย จะเกิดผลของการกระทำเช่น นะครับนักเรียนเอาไม้ไปแหย่รังนกนะครับ ผลการกระทำอาจจะถูกคุณ คุณแม่คุณพ่อก็ตำหนิได้นะครับเว้นจากการลักทรัพย์นะครับการกระทำก็คือ เป็นคนที่ชอบลักของขโมยของนะครับหยิบของคนอื่นโดยไม่ได้รับอนุญาตนะครับ อันนี้ภาพที่ครูพงษ์พัฒน์ยกตัวอย่างคือมีโจรนะครับขโมยกระเป๋าผลการกระทำคือโดนจับนะครับ เว้นจากประพฤติผิดในกามนะครับมีครอบครัวอยู่แล้วนะครับก็ยังนอกใจไปมีคนอื่นนะครับ การกระทำในนี้ไม่ดีนะครับผลการกระทำก็ ภรรยาไม่อยู่ด้วยนะครับลูกไม่อยู่ด้วยนะครับเว้นจากการพูดเท็จนะครับคือการการกระทำคือนินทาลับหลังตำหนิติเตียนคนอื่นเขาผลของการกระทำคือไม่มีใครคบนะครับ เว้นจากการดื่มสุราและเสพสารเสพติดนะครับ นะครับการกระทำดื่มสุราผลที่ตามมาก็คือถูกรถชนเสาไฟฟ้าหรือชนผู้อื่นนะครับตัวเองได้รับบาดเจ็บคนอื่นอาจจะได้รับบาดเจ็บไปด้วย ครับต่อมาครับเบญจธรรม เบญจธรรมคือข้อที่ควรปฏิบัติห้าประการนะครับ เบญจศีลเบญจธรรมจะคู่กันนะครับ เบญจธรรมข้อที่หนึ่งคือมีเมตตากรุณานะครับคือการแบ่งปันเอื้อเฟื้อนะครับสองมีสัมมาอาชีวะคือประกอบอาชีพที่สุจริตนะครับสามมีความสำรวมในกามคือไม่นอกใจคู่ครองนะครับสี่มีคำสัตย์นะครับพูดยังไงทำอย่างนั้นไม่โกหกนะครับมีสติสัมปชัญญะคือมีสติตั้ง ตั้งมั่นนะครับในการทำงานนะครับ ต่อมาครับสังคหวัตถุสี่นะครับหมายถึงหลักธรรมที่เป็นเครื่องยึดเหนี่ยวน้ำใจของผู้อื่นผูกไมตรีเอื้อเฟื้อเกื้อกูล หรือเป็นการสงเคราะห์นะครับซึ่งกันและกันนะครับมีอยู่สี่ประการ แก่ทานทานคือการให้การเสียสละหรือการเอื้อเฟื้อแบ่งปันของตนเพื่อประโยชน์แก่ผู้อื่นไม่ตระหนี่ถี่ถี่เหนียวนะครับ ไม่เป็นคนเห็นแก่ได้ฝ่ายเดียวคุณธรรมข้อนี้จะช่วยให้ไม่เป็นคนละโมบนะครับไม่เห็นแก่ตัว ปิยวาจาครับ คือการพูดจาด้วยถ้อยคำที่ไพเราะอ่อนหวาน พูดจาด้วยความจริงใจ ไม่พูดหยาบคายก้าวร้าว พูดในสิ่งที่เป็นประโยชน์เหมาะสำหรับกาลเทศะนะครับ พระพุทธเจ้าทรงให้ความสำคัญกับการพูดเป็นอย่างยิ่ง สามครับ อัตถจริยานะครับ คือการสงเคราะห์ทุกชนิด หรือการประพฤติในสิ่งที่เป็นประโยชน์แก่ผู้อื่น สมานัตตตานะครับ คือการเป็นผู้มีความสม่ำเสมอ หรือมีความประพฤติเสมอต้นเสมอปลาย คุณธรรมข้อนี้นะครับ จะช่วยให้เราเป็นคนมีจิตใจหนักแน่นครับ ไม่โลเลครับ รวมทั้งยังเป็นการสร้างความนิยมและไว้วางใจให้แก่ผู้อื่นอีกด้วยนะครับ ต่อมาครับเรามาดูใบงานกันครับ ใบงานที่เจ็ดนะครับ ให้นักเรียนเขียนหลักธรรมเบญจศีลที่กำหนดนะครับ เบญจศีลนะครับ หรือศีลห้านะครับ หมายถึงอะไรนะครับ และข้อหนึ่งคืออะไร ข้อสองคืออะไร สามคืออะไร สี่คืออะไร ห้าคืออะไรนะครับ ใบงานที่แปดครับ ให้นักเรียนเขียนหลักธรรมเบญจธรรมที่กำหนดนะครับ เบญจธรรมหมายถึงอะไรนะครับ เบญจธรรมข้อที่หนึ่งนะครับ เมตตากรุณา อันนี้เป็นต้นนะครับ เป็นธรรมข้อที่สอง ที่สาม ที่สี่ ที่ห้า นักเรียนลองเขียนนะครับ แล้วก็ตกแต่งให้สวยงาม ใบงานที่เก้าครับ อ่า ให้นักเรียนเขียนความหมายที่กำหนดให้ถูกต้องนะครับ ทานหมายถึงอะไรนะครับ และตกแต่งให้สวย ปิยวาจา สมานัตตา อัตถจริยา อันนี้เขียนสั้นๆนะครับ ไม่ต้องเขียนยาวลอกยาวเลยนะครับ เขียนสั้นๆ เอาเข้าใจง่ายนะครับ ปิยวาจาหมายถึงการพูดนะครับ พูดจริง อย่างนี้เป็นต้น ทานคือการเอื้อเฟื้อเผื่อแผ่ อันนี้ก็เป็นต้นนะครับ ไม่ต้องเขียนยาว สุดท้ายครับ ใบงานที่สิบครับ ให้นักเรียนวาดภาพเกี่ยวกับหลักธรรมสังคหวัตถุสี่นะครับ ตามหัวข้อที่กำหนด ทานคือรายการแบ่งปัน เอื้อเฟื้อนักเรียนก็วาดรูปครับ การให้สิ่งของ ปิยวาจาเช่นขอบคุณค่าการพูด อันนี้เป็นต้นนะครับ สุดท้ายครับ ใบงาน หนึ่งถึงสิบ ก็ได้จบลงแล้วนะครับ ก็ขอให้นักเรียนตั้งใจทำและดูแลสุขภาพกันด้วยนะครับ ครูพงษ์พัฒน์ขอจบเพียงเท่านี้นะครับ สวัสดีครับ